สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุอยู่แล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลง ของวัน พฤหัสที่สามสิบเอ็ดครับ เวลาอยู่นี่ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพี่น้องห้าโมงครึ่ง สิค่ำแล้วพี่น้องตะเว็นตกดินกำลังสิตกดินครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองอีกคือเก่าครับ กับบรรยากาศตอนแลงครับ ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้องเอ้ย บ่าวบรรลุพาเลาะครับ หลังจากจากที่ห่างหายกันไปประมาณจัก สองมื้อครับ โทรศัพท์บ่าวบรรลุพัง เดี๋ยวไปหาเชียงใหม่มาใส่ครับพี่น้อง ขึ้นฮอดพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เขามาติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยครับ ก็เพิ่มขึ้นอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาติดตาม เหลืออีกสิบกว่าคนกับครบห้าร้อยครับ บ่าวบรรลุตากแดดพาเมืองบรรยากาศตอนแลงครับ หลังจากโทรศัพท์ตกน้ำแล้วพังครับ บ่าวบรรลุไปหาเชียงใหม่มาใส่ จนสิกู้ขึ้นได้ อยู่นี่ห้าโมงครึ่งครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกดิน เข้าดีอาทิตย์หน้ากับแม่นเลี้ยงล่ะครับ คิดว่าสิเป็น กลางเดือนพฤศจิกาบ่แม่นครับ เริ่มเลี้ยงแน่แล้ว ฝูงนกเริ่มบินกำลังหั่งแล้วครับช่วง บ่าวบรรลุพาเลาะครับ กับบรรยากาศตอนแลงครับ ของวันพฤหัสที่สามสิบเอ็ดครับ มื้อกับมือหมาน ให้โชคให้หมานนะครับมื้ออื่นพี่น้อง บ่าวบรรลุกสิพายางรอธงคือเก่าแล้วครับทุกเช้าทุกแลง หลังจากนี้ก็สิเข้าไปซอยเพิ่นในบ้านครับ เป็นบุญกฐินสามัคคีครับ วันที่สามครับ สามมือเป็นมือโฮมสามสี่ครับ วันที่สี่เป็นสี่พฤศจิกาเป็นมือ ทอดครับ ทอดถวาย กฐินสามัคคีครับ พี่น้องบ้านตากแดด ซอยกันเฮ็ดครับ ร่วมเข้าไปทำบุญนำเพิ่นก็ได้ครับ วัดไตรภูมิคณาจารย์ บ้านตากแดดตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันที่สามที่สี่ครับพฤศจิกาครับ อีกสองสามมื้อก็ฮอดแล้วครับ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็เชิญเลยเลยครับ บ่าวรู้เป็นกระบอกเสียงให้ครับ บ่าวบรรลุก็สิเข้าไป ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเตรียมความพร้อม ของพี่น้องบ้านตากแดดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสามัคคีกันจั่งใดครับบ่าวบรรลุก็สิไปเก็บภาพให้เบิ่งครับ ขอบคุณฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดได้ด้วยครับ ใกล้ครบห้าร้อยคนแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ที่เข้ามาติดตาม แล้ววันที่สองที่สามบ่าวบรรลุก็สิเข้าไปถ่ายในบ้านครับ การเตรียมความพร้อมของพี่น้องบ้านตากแดดครับ บุญกฐินสามัคคีครับ วันที่สามที่สี่ วันที่สามเป็นมื้อโฮมครับสามพฤศจิกา วันที่สี่เป็นมื้อทอดถวายครับ ร่วมทำบุญได้เลยครับณวัดไตรภูมิ บ้านตากแดดตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับกฐินสามัคคีครับ ฝากเลยนะครับร่วมทำบุญ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ